ฉันคนเดียวนะที่อยู่ในบ้านนี้เป็นคนที่จะควบคุมบ้านหลังนี้ได้ ไม่ได้ดังใจเลย ใครมา เสียงคุณพี่ดิ ทำน้าทำไมอ่ะ
Jackie ทำไมเป็นคนอย่างนี้
หนูไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ไม่ได้ทำยังไงดูหลักฐานสิอยู่คามือเลยเนี่ย Jackie มาหาพ่อหน่อย
มีอะไรคะพ่อ
เนี่ยพ่อมีเรื่องจะบอก Jackie
อะไรคะ
ก็เรื่องของแม่ไงแม่ได้จากเราไปหลายปีแล้วนะ
ค่ะ
พ่อจะให้ Jackie เจอกับน้าสาวนะ
ค่ะ
มาคุณสาวมานั่งนี่
อ๋ออุ๊ยนี่ลูกคุณเหรอคะเนี่ย
สวัสดีค่ะน้าสาว
สวัสดีค่ะอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
หนูชื่อ Jackie ค่ะ
อ๋อ
อันนี้น้าสาวนะ
ได้
แล้ว
อันนี้ Jackie
อ๋อได้ยินคุณพ่ออะเล่าถึงเรื่อง หนูอ่ะตั้งหลายครั้งแน่เพิ่งมาเจอตัวจริงน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วน้าสาวจะมาอยู่กับเราที่นี่เหรอคะพ่อ
ใช่แล้วครับต่อไปเนี้ยพ่อจะให้น้าสาวเป็นคนดูแล Jackie นะแล้วเนี่ยวันนี้พ่อจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็อีกคงประมาณ 5-6 วันอ่ะพ่อถึงจะกลับมา ลูกอยู่กับน้าสาวนะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะนะเคยเลี้ยงหลานมาก่อนยังไงอะนะสบายอยู่แล้วแหละ
โอเคค่ะงั้นน่ะเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันน่าจะดูแลลูกคุณให้ดีที่สุดเลย
งั้นอ่ะพี่ขอฝากลูกด้วยนะ
โอเคจ้ะอุ๊ยคุณจะบินวันนี้แล้วใช่ไหมอะอุ้ย
ใช่
บ้านลูกอยู่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ
โอ้ย ฉันน่ะเตรียมของให้คุณอยู่ข้างล่างแล้วนะคะแล้วนี่เอกสารนี่ครบแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครบแล้วครับ
ไปตั้งนานเนี่ยคิดถึงจังเลยอะไม่ไปไม่ได้เหรอคะเนี่ย
ไม่ได้ครับเพราะว่างานนี้เป็นงานที่สำคัญมาก พี่ต้องรีบไปทำให้มันเสร็จ
งั้นรีบไปรีบมานะคะเรื่องของคุณนะไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันน่ะจะเลี้ยงเองเพราะฉันน่ะก็รักเด็กอยู่แล้วแหละ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ
โอเค จ้า
ถ้าขนมพี่เอาไว้บนห้องนะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ไปนะ
โอเคค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย เด็กก็ไม่เคยเลี้ยงเนี่ย จะมาเลี้ยงเด็กเกลียดเด็กซะด้วยเนี่ย เมื่อกี้พี่บอกว่าเอาเงินค่าขนมไว้ข้างบน มีอยู่ตั้งหลายวันอะไปช้อปปิ้งหน่อยดีกว่า
น้าสาว คุณพ่อ น้าสาว ทำไมไม่มีใครอยู่บ้านเลยเนี่ยสงสัยคุณพ่อจะไปทำงานแล้ว โอ๊ยตายแล้วสายแล้วนี่ รีบไปโรงเรียนก่อนอ๋อ น้าสาวผมข้าวก็ไม่ได้กินหิวจังเลยอะ อ๋อ
โอ้ย Jackie ทำไมวันนี้เธอมาสายจังเลยผิดปกตินะเนี่ย
ก็วันนี้คุณพ่อฉันไม่ได้มาส่งนะสิแล้วแบบก็ไม่มีใครอยู่บ้านฉันก็เลยต้องขึ้นรถสาธารณะมาโรงเรียนน่ะนี่
ว่า
พ่อฉันน่ะ
อือหือ
พาแม่ใหม่ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าพาน้ามาอยู่ด้วยแหละเป็นน้าสาวชื่อน้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพามาอยู่ด้วยในฐานะอะไรอะเธอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ก็ดูอ่ะเหมือนเขาว่าสวีทหวานแหววกันอยู่นะก็
หรือว่าพ่อเธอจะหาแม่ใหม่ให้เธอ
แต่ถ้าพ่อจะหาแม่ใหม่ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะ ว่ามันก็เป็นความสุขของพ่อฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก มาเรียนกันเถอะ
อืม
เฮ้ยนี่เธอวันนี้เหนื่อยมากเลยเนาะ
อืม
ข้าวเช้าฉันน่ะไม่ได้กินเลยจะบอกให้
ไม่ได้กินข้าว
อืม
ก็แล้วน้าสาวอะไรของเธอเขาไม่ทำอะไรให้เธอกินหรอปกติเธอต้องมีคนทำข้าวเช้าให้กินนี่
ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนี่นาจะให้ฉันทำยังไงล่ะเออนี่งั้นน่ะเธออะไปบ้านฉันนะแล้วเราไปทำอาหารกินกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
สนุกเออได้แต่กินไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ฉันทำอาหารไม่เป็นเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์ <laughs> มันต้องสนุกแน่เลย Jackie ไปไปไป
อ้าวเหรอเธอทำอาหารไม่เป็นเหรองั้นน่ะ
เออ เออ
เธออะก็ไม่ต้องทำเราไปเที่ยวเฉยๆก็พอ
โอเค
โอเคไปไปไป
ไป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 
นี่เรามาดูหนังกันดีกว่า
มามามา
สนุกมากเลยนะ
โอ๊ยแกดูดิดูดิ
เสียงอะไรเนี่ย ฉันนอนก็นอนไม่ได้ ใครมาอยู่ข้างล่างเนี่ยเสียงดังมากเลยเนี่ย เด็กนั่นคงกลับมาแล้วสินะ คนจะนอนไม่นอนเลยเนี่ย ทำไมเสียงดังกันอย่างนี้เนี่ยอ่ะแล้วกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่บอกน้าล่ะ
อ๋อหนูไม่มีเบอร์โทรนะนี่คะ
กลับมาถึงเนี่ยทำไมไม่ทำความสะอาดทำบ้านกับล้างจานเนี่ยจานอ่ะในนั้นเนี่ยล้างหรือยังอ่ะแล้วการบ้านเนี่ยกลับมาเนี่ยทำกันหรือยังเนี่ยหรือว่ามันยังไม่ทำเนี่ย
เออยังไม่ได้ทำค่ะ
กี้นี่ใครอ่ะหรือว่าน้าสาวที่เธอบอกเหรอ
ใช่
ตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วเนี่ยกลับบ้านไปแล้วแล้วบอกให้เพื่อนกลับบ้านนี่หนู
คะ
กลับบ้านไม่มีบ้านบ้านนี้ไม่มีช่องให้กลับเหรอเนี่ยกลับบ้านได้แล้วนะ
โอ้ย มีค่ะค่ะค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
คราวหลังอ่ะถ้าจะเอาเพื่อนมาบอกน้าด้วยนะน้าไม่ชอบให้คนอื่นเข้าบ้านมันรบกวนนะน้านอนเมื่อกี้น้านอนไม่ได้เลยอ่ะเสียงพวกหนูอ่ะดังมากเลยนะรู้ไหม
งั้นเดี๋ยวหนูนั่งอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วมานี่ เธออ่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเดี๋ยวฉันอ่ะจะไปควบคุมเธอทำความสะอาดมา
โอ้ย หูย โห ไม่ได้ละ เดี๋ยวแอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อนละกันเผื่อมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับ Jackie อาจจะได้มีหลักฐานค่ะ ให้ไปหาแอบสักตรงหนึ่งก่อนละกัน
มานี่เนี่ยดูสิเนี่ยห้องรับแขกเนี่ยเกะกะไปหมดเลยเนี่ย
แต่ น้า
อะไร
ทำไม่ใช่เหรอคะ
เธอจะเถียงฉันเหรอเนี่ย เก็บเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้เก็บก็คือเก็บสิ แล้วเนี่ยพ่อแกไม่อยู่บ้านเนี่ยฉันคนเดียวนะที่อยู่ในบ้านนี้เป็นคนที่จะควบคุมบ้านหลังนี้ได้เพราะฉะนั้น แกต้องทำเข้าใจไหมฉันจะทำอะไรเลอะมันก็เรื่องของฉันแล้ว
งั้น จะทำความสะอาดสิ่งที่สกปรกใช่ไหมคะ
ใช่ จะทำอะไรฉันเนี่ย
ก็น้าสกปรกอ่ะ
ฉันเรียนฉันเหรอ ทำเสร็จเรียบร้อยนะ
โอ๊ยทำก็ได้ค่ะ
แล้วไปจ่ายตลาดเลยนะเอาของกินที่ อร่อยอร่อยมาละถ้าไม่อร่อยอ่ะฉันจะไม่ให้เธอกินด้วย
พูดจารุนแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย Jackie เป็นลูกนะไม่ใช่คนใช้
เนี่ยจัดให้ดีๆสิ เร็วๆสิเกะกะอยู่นั่นแหละ แล้วเนี่ยดังง้องเนี่ยเห็นไหมเก็บสิ ไม่ได้ดัก ใจเลย ไปแล้วละไม่ต้องมาปัดแล้วไปกวาดต่อเลยไป
มีถีบกันด้วยอ่ะ
ยังไม่ไปอีกอีต่อให้ฉันลากไปเนี่ยเร็วๆสิ
เฮ้ย ไปไหนกันแล้วอ่ะโอ๊ย
เดินไปเร็วๆสิใช่นั่นแหละเนี่ยเก็บกวาดให้หมดเลยนะแล้วเนี่ย อ้าวเหม็นมากเลยเนี่ยฉันกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เก็บไม่กวาดล่ะ
แต่นะกินเองนะก็น่าจะเก็บนะคะ
ฉันบอกแล้วไงอย่าเถียงฉัน ฉันเป็นคนคุมบ้านนี้นะเร็วๆสิทำมันง่ายๆได้นั่นแหละ อย่างเนี้ยเอามานี่ก่อน ใช่เร็วๆเร็ว ก็แค่นี้แหละ
A few moments later.
ไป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  เร็วๆเร็ว จะอยู่ได้อีกนานเนี่ยฝืนอยู่ไป เร็วๆสิเอาต่อ เร็วๆสิตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครทำสะอาดเลยนะเนี่ย
แต่
ดูสิ
นี่มันบ่ายแล้วนะคะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยอะค่ะ
ถ้าแกทำยังไม่เสร็จอ่ะก็ไม่ต้องกินข้าวทำจนกว่าแกจะทำเสร็จถึงจะได้กินข้าวเข้าใจไหม
ค่ะ
พ่อแกมานะจะได้รู้ว่าแกเป็นคนขี้เกียจขนาดไหนเนี่ย เอ้าทำไม แกหาเรื่องฉันใช่ไหม
หนูก็ทำตามที่น้าบอกทุกอย่างแล้วนี่คะ
เนี่ยทำไปเลยนะเร็วๆสิฉันไม่มีเวลานะฉันต้องไปแชทกับเพื่อนอีกแล้วก็จะไปจองงานดาซาด้าอีกเนี่ยเร็วๆไม่ไหวละฉันน่ะจะขึ้นไปข้างบนละอยู่กับแกเนี่ยเหนื่อยทั้งวันเลยเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง รีบทำนะถ้าแกทำไม่เสร็จนะวันนี้ไม่ต้องกินข้าว ทำไป
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยนะ ฉันคิดถึงพ่อ
นี่อย่าลืมไปตลาดนะฉันหิวข้าวแล้ว
ค่ะ
เกลียดจังเลยเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย ว่าแต่เงินก็หมดแล้วเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนไปช้อปปิ้งดีเนี่ย ห้องนี้น่าจะมีของอยู่นะเนี่ย มีแต่อะไรไม่รู้ บ้านหลังนี้ไม่มีสมบัติอะไรเลยเหรอเนี่ยแต่ของอะไรไม่รู้ โอ้ย หนักมากอะ ราวๆสัก5 บาทได้ ฉันอะใช้ช้อปปิ้งประมาณสัก 2-3 วันก็ยังได้นะเนี่ย พี่ไม่รู้หรอก ยังไงเอาเนี่ยไปจำนำแล้วเอาเงินมาช้อปปิ้งดีกว่า
โอ้
Jackie แม่เธอไม่อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เธอมาได้ไงอ่ะ
ก็ ฉันก็แอบเข้ามานะสิโอ๊ยปวดหลัง เธอเป็นไงบ้างอ่ะ
น้าสาวเขาอ่ะใช้ฉันทำงานนั่นนี่นู่นหนักมากจนตอนเนี้ยฉันรู้สึกเพลียๆแล้วก็แบบเหมือนจะเป็นไข้ด้วยอ่ะ
ชี้ขอแกหน่อยดูสิโอ๊ยตัวร้อนจี่เลยแกนี่มันบ้านแกนะเขาเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็เข้ามาอยู่ในบ้านแกแล้วมาใช้งานแกยิกยิกยิกอย่างนี้เนี่ยนะมันใช่เหรอแก
ฉันก็ไม่รู้อ่ะก็พ่อบอกว่าน้าสาวเป็นคนดีฉัน ก็ตามพ่อนั่นแหละเป็นไรหรอก
มันไม่เป็นไรไม่ได้หรือเปล่าแก
สบายใจจังเลยเนี่ย นี่ ฉันบอกแล้วไง เธอจะเอาเพื่อนเธอมาต้องบอกฉันก่อนนี่อะไรเนี่ยทำไมไม่บอกฉันเลยเนี่ย
ก็เพื่อนเขามาหาปกตามเฉยๆอะค่ะหนูไม่ค่อยสบายค่ะ
ขัดคำสั่งฉันเหรอ ได้อย่างนี้ต้องโดนลงโทษรออยู่ตรงนี้นะ อันนี้ บอกแล้วใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหม บอกแล้วถ้าเพื่อนมาต้องบอกฉันทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ ฉันรู้แล้วแหละเธอพาเพื่อนเธอมามั่วสุมใช่ไหมฉันจะฟ้องพ่อเธอให้หมดเลยว่าเธออะมามั่วสุมกันฉันน่ะ จัดการเธอก่อน
คุณนายอะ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 
กลับบ้านไปเลยนะ ใครมาเว้ยเสียงคุณพี่นี่ Jackie ทำน้าทำไมอ่ะอย่าทำน้าเลยนะ
แจ็คกี้
ต้องสองคน
คุณ
โอ๊ย ใจอ่ะนี่นะโอ๊ยคุณคะ
แจ็คเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลูกคุณน่ะทำลายฉันนะคะฉันมาบอกเขาดีๆว่าอย่ามั่วสุมเขาพาเพื่อนมามั่วสุมในบ้านเราอะค่ะ
แล้วคุณเป็นอะไรมากไหมครับ
ดูสิคะเขาเครียดน่ะช้ำหมดเลยเนี่ย
หนูไม่ได้ทำนะคะพ่อ
Jackie ทำไมเป็นคนอย่างนี้
หนูไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ไม่ได้ทำยังไงดูหลักฐานสิอยู่คามือเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเจ็บตรงไหนครับ
เอาไม่เจ็บอะไรตรงเลยเลยค่ะแต่เขามามั่วสุมกับฉันหวังดีอะค่ะไม่อยากให้ลูกคุณน่ะเป็นคนไม่ดีอะค่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเนี่ยลูกบอกให้เพื่อนกลับบ้านไปซะแล้วตามพ่อขึ้นไปบนห้อง แล้วตามไปนะ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแกเอาไงอะ
ทำไมพ่อฉันทำอย่างนี้ล่ะ
เฮ้ยเอาไงต่อดี
งั้นฉันว่าเธออะกลับไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันอะขอเคลียร์กับพ่ออะไรแป๊บหนึ่งนะเธอกลับไปก่อนดีกว่านะจะดีเหรอ
มันจะดีเหรอแก
เออกลับไปก่อนเถอะเออไปเถอะ
แต่อยู่ได้จริงนะ
ทำไมพ่อไม่เคยฟังเราเลยนะ แม้แต่พ่อ ก็ยังไม่ฟังฉันเลยอะ เอาแต่ แล้วแม่ก็ตีฉัน
คุณมานั่งนี่ก่อนครับ
โอเคค่ะ คุณอย่าว่าลูกเลยนะคะสงสารแกค่ะแกคงหลงผิดนะคะ เนี่ยแกไม่ทำอะไรเลยนะคะตั้งแต่คุณไปอ่ะฉันน่ะกวาดบ้านถูบ้านฉันทำกับข้าวให้แกแกก็ด่าฉันว่าทำไม่เหมือนอย่างที่แม่ทำให้เขาอะค่ะ
เนี่ยผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าลูกผมอาจจะเป็นคนแบบนี้ผมก็สอนแกตลอดนะครับ
คงเป็นวัยของแกค่ะไม่ต้องห่วงนะคะฉันน่ะจะพยายามให้แกรักฉันให้ได้ค่ะ
เอ้ยคุณ
อะไรคะ
ผมลืมบอกคุณไปอ่ะ ว่าผมมีของขวัญให้คุณด้วย
จริงเหรอคะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับ
ค่ะ มีรางวัลให้ด้วยเหรอ รู้งี้นะทำมาตั้งนานแล้วเนี่ย จะเป็นอะไรนะขอให้เป็นเงินแล้วกันจะได้ไปช้อปปิ้ง
แล้วมันหายไปไหนเนี่ย คุณครับ เห็นของที่ผมไว้ตรงนี้ไหมครับ
จะเป็นสร้อย ทำไมเนี่ยเอาก็ไม่เห็นนะคะมันคืออะไรเหรอคะ
ก็สร้อยทองไงครับผมอุตส่าห์ซื้อไว้ให้คุณนะครับแต่มันหายไปเนี่ยตอนที่ผมไม่อยู่อ่ะคุณให้ใครเข้าห้องหรือเปล่า
อ๋อ อุ้ยสงสัยจะเป็น Jackie หรือเปล่าคะเพราะว่าเขาพาเพื่อนมาบ้านนะคะฉันบอกให้แกเอาเพื่อนออกไปแต่ว่าแกดื้อรั้นค่ะแกเอาเพื่อนมาอาจจะเป็น Jackie และเพื่อนก็ได้นะคะเพราะเขาอะมั่วสุมกันนะคะ
จริงเหรอแบบนี้ไม่ได้ละ งั้นอ่ะคุณไปตาม Jackie ให้ผมหน่อย
เอาได้ค่ะแต่คุณอย่าทำอะไรแรงนะคะสงสารแกค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามให้นะคะ คุณคะมาพอดีอะค่ะ มาแล้วค่ะ
ค่ะพ่อ
Jackie ทำไมลูกเป็นคนแบบนี้
ใจเย็นๆค่ะ โอ้ยอย่าทำแกเลยนะคะ
อ๋ออะไรคะพ่อ
พ่อเคยสอนให้ลูกเป็นคนขี้ขโมยแบบนี้เหรอ
หนูไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยนะคะ
ไม่ได้ขโมยที่ไหน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮะฮะ
อ๋อ
อย่าทำแกเลยค่ะ
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ก็ยอมรับไปสิลูกถ้าลูกเอาไปจริงอ่ะจะได้โทษหนักจะกลายเป็นเบานะ
ถ้าลูกไม่ขโมยอ่ะแล้วใครเอาทองของพ่อไป
แต่ห้องนี้หนูก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ
ไม่ได้เข้าได้ไงอ่ะก็นายบอกว่าวันนั้นอ่ะลูกเป็นคนมาทำความสะอาด
หนูไม่ได้ทำความสะอาดห้องนี้เลยค่ะ
อย่า ทำไมก็เป็นคนโกหกอย่างนี้ล่ะลูก
ทำไมถึงขี้โกหกแบบนี้ฮะ
หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะก็น้านั่นแหละค่ะเป็นคนเอาไปอ่ะเพราะน้าเข้าออกห้องนี้ได้อยู่คนเดียวอะค่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะนะให้หนูมาทำความสะอาดแล้วก็นาก็ยังไม่รู้เลยว่ามีของอะไรอยู่แถวนี้อ่ะทำไมต้องใส่อะไรนะขนาดนี้ล่ะคะ
ทำไมเป็นคน
ลูก
คิดใส่ร้ายอย่างนี้ฮะ
โอ้คุณนะ คุณนะหยุดค่ะอย่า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  ถ้าคุณนะจะด่า Jackie ว่าโกหกอ่ะคุณนะ เข้าใจผิดแล้วนะคะคนที่โกหกอ่ะไม่ใช่ Jackie ค่ะแต่เป็นคุณน้าสาวต่างหากที่โกหกอ่ะ
และหนูเป็นใครอ่ะ
หนูเป็นเพื่อนสนิท Jackie ค่ะคนที่คุณน้าชอบบอกว่าหนูกับ Jackie มามั่วสุมกันนะคะแต่ความจริงไม่ใช่การมั่วสุมนะคุณน้าแค่ดูหนังด้วยกันเฉยๆ
และหนูพูดอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงอ่ะ
หนูมีหลักฐานให้คุณน้าค่ะหนูถ่ายวิดีโอเก็บไว้ค่ะว่า Jackie อ่ะไม่ได้โกหกนะคะคุณน้าดูนี่ก่อนสิคะ
เนี่ยจัดให้ดีๆสิ เร็วๆสิเกะกะอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ใจเลย ไปแล้วล่ะไม่ต้องมาปัดแล้วไปกวาดต่อเลยไป
คุณอะออกไปซะผมไม่คิดแล้วนะว่าคุณอะจะเป็นคนแบบนี้
คุณค่ะ
ไม่ต้องไป
คุณค่ะ
ไป ออกไปเลย ไป Jackie พ่อขอโทษนะที่พ่อไม่ฟัง Jackie เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแค่พ่อกลับมาเป็นพ่อคนเดิมอ่ะก็พอแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าพ่อจะหาแม่ใหม่หรือจะหาใครมาดูแลใจพ่อก็ดูดีๆนะคะหนูเป็นห่วงพ่อค่ะ
โอเค โอเคต่อไปพ่อจะหาแม่ที่ดีกว่านี้
หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักลูกค่ะ